กำลังปรับพื้นที่ให้ ทำที่มัดใหม่ค่ะทำโรงช้างเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ ใกล้บ้านเด็กๆมันก็ อยู่ใกล้นี่ จะทำใหม่ค่ะ กามเลี่ยน
โอ้ยหมดเยอะจังเลย ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาปรับพื้นที่ให้พ่อพลายสาละวินนะครับวันนี้ เพราะว่า ตรงนี้เป็นโรงช้างอยู่ข้างบนครับ เวลา กลางคืน เราก็ต้องเอาไปผูกไว้ อยู่ตรงนี้นะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ เราเลยปรับพื้นที่ใหม่นะครับ เพื่อว่าให้เขาอยู่ แล้วก็นอนสบายครับ อันนี้ก็รถเขามาปรับให้นะครับรถ คูโบต้านะครับปรับพื้นที่แล้วพรุ่งนี้ก็จะเอาดินมาลงนะครับ ตรงนี้ก็มันจะ แฉะหน่อยนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ พลายทองดีมาอยู่ตั้งแต่สมัย 20-30 ปีครับเราก็เอาขี้หรือเอามูลมาไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้เขามาปรับพื้นที่ใหม่มันก็ยังว่าแหละเพราะว่าดินมันร่วน ดินมันจะ ไม่แข็งตัวนะครับเพราะว่าเป็นปุ๋ย ครับ นี้รถเขามาเกรดพื้นที่ให้นะครับเป็นรถของเพื่อนนะครับ ของพายคำแสนนะครับ มาเกรดให้นะครับมาปรับพื้นที่ให้ พ่อพลายสาละวิน ได้ไปอยู่ข้างนอกเหมือนกันครับเพราะว่า จะผูกไว้แต่ข้างในก็ยังว่าแหละกลางคืนบางทีเขาก็ไม่นอน ต้องผูกไว้ ตอน กลางคืนเท่านั้นนะครับ นี้ก็กำลังปรับพื้นที่อยู่นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะ ทำเสา ต่อหม้อ กำลังปรับยังไม่ได้เลยครับเพราะว่าดินมันหล่ม มันแฉะมากเลยครับ ต้องหา ดินที่มันแข็งๆก่อน อันนี้ก็เป็น พลายสาละวินนะครับ จะได้ไปอยู่ข้างนอกแล้ว เป็นสองที่ครับเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้ก็ไว้เวลากันแดด กันฝนนะครับ แต่เวลากลางคืนเราก็จะเอาไปไว้ตรงนี้นะครับ ครับไว้ตรงนี้นะครับ เอาไว้ตรงนี้เวลาเขาตกมันตกอะไรก็ให้ห่างไกลผู้คนนะครับ บื้นเตะ บื้นกว่า รถเขาเกรดยังไม่ได้นะครับเพราะว่าดินมัน หล่มมาก มันเป็นดินสมัยก่อนนะครับเพราะว่าเราเอาขี้ช้าง เอาไว้ตรงนี้นะครับแต่ก่อนเป็นเสาหลักของพ่อพลายทองดีตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เป็นหลักเก่าของพ่อพลายทองดีที่ เสียไปแล้วนะครับ แล้วก็ เราจะมาปรับพื้นที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับจะไป ขุด หลุมอยู่ตรงนี้นะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้ ขุดให้เขาอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นพื้นที่อย่างนี้นะครับมันไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ มันเป็นพื้นที่แคบๆอยู่แต่มันก็ทำได้อยู่ ก็เพื่อให้เขาได้นอนสบายครับกลางคืน ไม่ต้องไปรบกวนกับ ผู้คนที่เขาเดินไปเดินมาครับอยู่ตรงนี้ครับว่ามันติดบ้านมากเลยครับ อยู่ตรงนี้มันติดบ้านครับบางทีเขาตกมันตกอะไรก็ เราจะเอามาผูกไว้อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ยังปรับพื้นที่ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าดินมัน หล่มมากครับ มันเป็น มูลตั้งแต่สมัย นานแล้วนะครับตั้งแต่พ่อพลายทองดี ยังอยู่นะครับ ขุดยังไงก็ เอาไปไม่หมดนะครับเพราะว่ามันเป็นปุ๋ย ว่าจะเอาไปใส่นาก็ มันเอาไปไม่หมด ครับตอนนี้เราก็มาดูครับ รถเขากำลังปรับพื้นที่ให้อยู่ รถของเพื่อนนะครับ เขามาช่วยปรับพื้นที่ให้นะครับ นี่ก็เป็นพ่อพลายสาละวินนะครับ กำลังมองดูรถอยู่ครับ กำลังมองดูรถเกรดอยู่รถไถอยู่นะครับ เอา นี่จะได้อยู่หลังที่สองแล้ว ตรงนี้นี่ โอ้ ก็ประมาณนี้แหละครับ ยังเสียวๆอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่ง มาใหม่ เสียรถ ไถอยู่นะครับ ครับตรงนี้ก็ ยังไม่เสร็จนะครับ ต้องดูก่อนนะครับว่า ดินมันจะไปได้ขนาดไหน ว่าพรุ่งนี้เขาจะเอาดินมาให้นะครับ เขาจะเอาดินมาให้นะครับพรุ่งนี้จะเอามาถมอยู่ตรงนี้แหละครับตรงที่เกรดไว้นะครับ ข้างๆโรงช้างของพ่อพลายสาละวินนะครับ กลางคืนเราจะไปผูกอยู่ตรงนู้นนะครับ เวลาฝนตกหรือมีแดดเราก็จะเอามาเข้าร่มอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงที่เขาอยู่นี่นะครับ นี่ครับ โรงช้างสมัยตั้งแต่พ่อพลายทองดีอยู่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศอยู่ตรงนี้นะครับ จะได้อยู่ที่ใหม่แล้วกลางคืนไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะพ่อพลายสาละวิน เราจะไปทำให้อยู่ตรงใหม่นะครับ อยู่ตรงข้างๆกันนี่แหละ อยู่ใกล้ๆคอกวัว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้รถเขา มาขนดินมาถมให้นะครับ ครับตรงนี้นะครับ พ่อพลายสาละวินของเราก็ อยู่ในร่มอย่างดีเลย บุญวาสนาของท่านนะครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้ ฝนตกก็ไม่เปียก แดดก็ไม่ร้อนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยายให้กินก่อนครับ ยาเราตัดมาจาก ที่ สวนที่เราปลูกไว้นะครับ โอ้ ช้างเขาร้องนะครับ ไม่ใช่เสียงอะไรนะครับ เสียงช้างร้องนะครับ พอเห็นตัวผู้เลยเขาร้องครับ ก็เห็นเพื่อนเขา ครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง ควานพัฒน์พลายสารวินนะครับ ช่องใหม่นะครับที่เราเพิ่งเปิด เป็นชื่อใหม่นะครับแต่เปลี่ยนเป็นช่อง ควานพัฒน์พลายสารวินนะครับ แต่ก่อนก็เป็นช่องพลายทองดีแฟมิลี่นะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องควานพัฒน์พลายสารวินนะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่นะครับว่า เราจะมี อะไรจะให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ รอดู EP ต่อไปนะครับครับสวัสดีครับ